สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ วันสงกรานต์นะครับ วันนี้ ขอให้ท่านที่เดินทางนะครับ ปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับห่างไกลจากโควิดห่างไกลจากอุบัติเหตุนะครับถึงที่หมาย ทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับฟาร์มไก่พื้นเมืองนะครับ พามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแล้วก็จะพาไปดูลูกไก่ที่เราอนุบาลเอาไว้นะครับ ว่ามีการแบ่งล็อกการเลี้ยงยังไงนะครับ ก็ตอนนี้พามาดูตอนให้อาหารนะครับวันนี้ก็สายๆนิดนึงนะครับ ประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับแล้วก็มาให้อาหารไก่ของเรานะครับตอนนี้มีไม่เยอะนะครับ เรื่องแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ยของผมมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่า อ่ามันตีกันแล้วก็มันตายไปนะครับพวกพ่อพันธุ์นะครับจำเป็นต้องหามาใหม่นะครับ แม่พันธุ์ก็เหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวแค่นั้นเองนะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ แม่พันธุ์เนี่ยไข่ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับก็ได้เก็บไข่เข้าตู้ในสัปดาห์ละประมาณร้อย ร้อยกว่านะครับร้อยกว่าฟอง ก็ถือว่าในระดับดีนะครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายสูตรให้อาหารนะครับเป็นให้อาหารง่ายๆผสมรำนะครับผสมข้าวแล้วก็ผสมอาหารไก่เล็กน้อยนะครับแล้วก็มาให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานะครับ บรรยากาศในตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแสงแดด จ้ามากแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีร่มไม้นะครับเป็น ร่มไม้ที่เราเตรียมไว้ให้ไก่โดยเฉพาะนะครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบาย ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอาจจะมีไก่บางตัวที่เป็น สามสายเลือดมีอยู่สองตัวนะครับที่มัน ปะปนเข้ามานะครับแต่ไม่ได้มีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไก่บ้านไก่แม่พันธุ์นะครับก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ ตัวเมียแต่ละตัวนะปีสองปีก็มีนะครับ อีก อีกสักหน่อยก็น่าจะได้โละนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นไก่ สามสายพันธุ์นะครับมีสองตัวครับสีขาวกับตัวสี แดงๆนะครับ มีลูกไก่นะครับที่เราเพาะอนุบาลไว้นะครับซึ่ง น่าจะได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตอีกประมาณ เจ็ดแปด เดือนข้างหน้านะครับก็มีอยู่ประมาณเกือบร้อยตัว นะครับที่เราได้เตรียมไว้ทำสายพันธุ์ต่อนะครับรุ่นที่เหลือเนี่ยก็จะค่อยๆโละออกทยอยออกนะครับ จำหน่ายออกไปนะฮะหรือว่าไปทำเป็นอาหารกินนะครับ ดูนะครับบรรยากาศง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้มี อะไรมากมายนะครับมีถาดให้อาหารแล้วก็ เป็นรำเป็นข้าวธรรมดานะครับผสมแบบเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินะฮะ นี่เป็นลูกไก่นะครับที่อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าที่เราแบ่งแบ่งเลี้ยงนะครับแบ่งเลี้ยงทำล็อกไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับดูข้างในนะครับ ก็มีประมาณเกือบร้อยตัวนะครับ คัดไว้ร้อยตัว ถ้ามันตายมันอะไรไปก็ค่อยหักจำนวนออกนะครับเหลือแค่ไหนก็เลี้ยงแค่นั้นนะครับไม่ได้มีปัญหานะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับราคาอาหารราคาสินค้าต่างๆเนี่ย นะครับทยอยขึ้นตลอดเวลานะครับ ทยอยขึ้นตลอดเวลาแต่ราคาไก่เนี่ยลดลงลดลงนะครับมันก็เป็น ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรอย่างเรานะครับ ซึ่งซึ่งทุนเราไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆลดค่อยๆลดแบบนี้ก็เป็นปัญหาในการเลี้ยง นะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับสูตรอาหารแบบใหม่ๆนะให้มันถูกลงไปอีกนะฮะ หาวิธีการนะครับที่มันประหยัดต้นทุนของเรานะครับต้องอยู่ให้ได้กับสถานการณ์แบบนี้นะครับ นี่เป็นคอกนะครับที่เราทำแบบง่ายๆนะครับเอาไม้ไผ่ไม้ยูคาลิปตัสนะครับที่เรามีในรั้วในสวนเนี่ยไปตัดมานะฮะมาทำเป็นกรงเป็นคอกไว้นะครับเป็นคอกอนุบาลประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นลูกไก่นะครับก็จะอนุบาลไว้แบบนี้แยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้นะฮะ แต่ก็จะมีรุ่นโตกว่านิดนึงนะครับที่เข้ามาปะปนนะครับเข้ามาปะปนเรานะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะก็อยู่ด้วยกันได้ปกติ นะครับ ลูกไก่ของเรานะครับบาง บางตัวนะครับก็สวยสมบูรณ์นะครับแต่ก็มีบางตัวที่มันจะ เงาๆซึมๆหน่อยก็เป็นธรรมดานะครับเป็นสัตว์มันก็มีโรคภัยไข้เจ็บธรรมดานะครับก็ต้องหาวิธีดูแลรักษาเขาต่อไปนะฮะ นี่นะครับลูกไก่ของเรานะครับอายุก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ผลกำลังสวยเลยนะฮะเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนเนี่ยนะฮะ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเลี้ยงไว้อนุบาลนะครับก็ประมาณอีกสักเดือนสองเดือนนะครับก็จะปล่อยรวมฝูง ให้เขาได้คุยได้เขี่ยหาอาหารต่อไปนะครับเพื่อเป็นการฝึกการเข้ารวมฝูงนะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือไก่เขาเนี่ยจะมีสังคมเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับเหมือนเป็นเพื่อนกันง่ายๆนะฮะ ก็จะเติบโตมาด้วยกันนะครับ ก็จะรู้รู้จักกันตั้งแต่เด็กนะครับอ่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กสมมุติว่าเราเราเอาไก่ต่างถิ่นมาใช่ไหมครับอ่าเราเอาไก่ต่างถิ่นต่างที่มามาปล่อยรวมกันแบบนี้นะครับแน่นอนปัญหาที่เกิดตามมาคือเขาตีกันจิกกันตีกันนะครับ อ่าเข้าฝูงไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคอกนึงที่อยู่ข้างๆกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไก่ที่เราเลี้ยงเอาไว้นะฮะ อ่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารเป็นถาดกลมๆแบบนี้เลยนะฮะ เขาจะมาล้อมวงกินกันนะครับ อาหารก็จะเป็น ข้าวนะครับแล้วก็มีข้าวโพดบดแล้วก็อาหารไก่เนื้อนะครับผสมอยู่สามอย่างนะครับ บางครั้งก็จะเอาหญ้าหวานสับมาให้เพื่อเป็นการ ให้เขาได้สัมผัสเกี่ยวกับสีเขียวเกี่ยวกับธรรมชาติบ้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นลูกไก่นะครับ ลูกไก่ที่อนุบาลเอาไว้นะครับ ทำเป็นกรงเป็นผ้าสี ฟ้าแบบนี้ก็เพื่อกันยุงนะครับท่านผู้ชม ป้องกันยุงนั่นเองนะฮะ ตอนนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ไก่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นโรคฝีดาษนะครับเนี่ยมียุงมากัดมีพาหะน่าจะเป็นยุงนะครับผมคาดว่านะฮะ ก็เลยทำประดิษฐ์นะครับเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะครับเพื่อกันยุงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่เป็นลูกไก่นะครับที่เราเพาะเอาไว้นะฮะ นะครับสาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือป้องกันฝีดาษนะครับแล้วก็ลงวัคซีนป้องกันให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงอยู่นะครับมีมีประสบปัญหาฝีดาษนะครับถ้ามีก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับมาแชร์ข้อมูลกันมีวิธีการแก้ยังไงนะฮะ เลี้ยงยังไงนะครับก็คือไม่อยากให้เกิดนะครับในฟาร์มของเรานะครับ อยากให้ไก่ของเราเติบโตแข็งแรงปลอดภัยนะครับแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นธรรมดานะครับหาวิธีแก้แล้วก็จะได้ รู้ว่าแก้ยังไงนะครับทำยังไงให้ไก่ของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ นี่ลูกไก่นะครับเพิ่งฟักออกมาได้ประมาณ สองสาม วันนะครับก็เอามันอมบานไว้แบบนี้นะฮะเอาลงพื้นเลยนะฮะ แล้วก็มีแกลบมีถาดอาหารแล้วก็ให้ให้น้ำหนึ่งจุดให้ไฟหนึ่งจุดนะครับ ก็มีประมาณหกสิบตัวนะครับห้าสิบหกสิบตัวนี่แหละนะฮะประมาณ ไม่เกินนั้นนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยก็สามารถส่งลูกค้า ทันนะครับถ้าถ้าจองไว้นะฮะจองไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ได้แน่นอน อ่าไปดูอีก ไปดูรุ่นที่ผ่านมานะครับรุ่นนี้เนี่ยก็มีเยอะนะครับประมาณเกือบร้อยนะฮะคัดไว้หนึ่งร้อยเนี่ยมันเหลือประมาณเท่านี้ บางตัวก็ตายไปก็มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไก่รุ่นนี้ ก็คือเอาไว้ทำสายพันธุ์นะครับ เอาไว้ทำสายพันธุ์ต่อไปนะฮะนี่เป็นที่หลับที่นอนของเขานะครับก็เอาไม้ไผ่มา ผ่าครึ่งเหลาๆนะครับตีแบบง่ายๆบ้านๆนะครับเป็นแบบธรรมชาตินะครับถ้าท่านใดที่ ได้ฟาร์มมาตรฐานแบบทำเป็นเหล็กก็ยิ่งดีนะครับ ท่านก็จะมีความเป็นมาตรฐานสูงมากขึ้นนั่นเองแล้วก็คงทนถาวรนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ก็ใช้เวลาระยะเวลานี่ก็ทำแบบประหยัดนะครับ ก็ระยะเวลาอายุการใช้งานก็น่าจะอยู่สี่สิบประมาณสี่ถึงห้าปีแค่นั้นนะครับก็จะได้เปลี่ยนอันใหม่นะฮะ นี่ก็เป็นข้อเสียของวัสดุที่หาง่ายมาจากธรรมชาตินะครับ ส่วนไก่พวกนี้นะครับ มีคนมา ติดต่อขอซื้อนะครับมาจองไว้แล้วก็มีนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ขายนะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้ไม่ได้ขายไปนะฮะเอาไว้ทำสายพันธุ์ต่อนะครับ ก็จะได้โละพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกแล้วก็เอารุ่นนี้แหละมาเป็นสายเลือดรุ่นใหม่แทนนะครับ นะฮะ ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ หลายๆท่านที่ได้สั่งจองลูกไก่ไว้นะฮะ ผมก็ได้นำส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นำส่งท่านเรียบร้อยก็ที่เหลือก็เป็นการอนุบาลการเลี้ยงดูของท่านนะครับ ถ้าประสบปัญหาหรือว่าอะไรนะครับ ก็นำข้อมูลมาแชร์กันนะฮะ ส่วนท่านใดที่สนใจหารายได้หาอาชีพเสริมนะครับ หรือว่าอยากเลี้ยงเป็น งานเสริมแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรามีลูกไก่ ไปแบ่งสายพันธุ์ให้ท่านได้ลองเลี้ยงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองทักไลน์ผมมาดู เดี๋ยวผมจะปัก ลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิกกดลิงก์ไลน์แล้วก็กดแชทเข้ามาสอบถามดูนะครับ กดข้อความเข้ามาสอบถามดูได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกัน การตลาดของเราไปถึงไหนยังไง มีสูตรอาหารยังไงนะครับ มีวิธีการดูแลยังไงก็เอาข้อมูลมาแชร์กันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด คำคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ผมก็จะนำสิ่งที่ท่านได้แชร์มานั่นแหละมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เอามาลองปรับใช้ในฟาร์มดูนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามนะครับ เนื่องในวันสงกรานต์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่ได้กดเข้ามารับชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ทั้งหน้าที่การงานครอบครัว นะครับ ชีวิตมีแต่ความสุขห่างไกลจากโควิดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับ วิดีโอนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ